ที่นี่ก็คือเอ่อแม่น้ำมันเป็นเอ่อเหมือนคลองที่เป็ดมาลอยน้ำเล่น แล้วเอเลียสก็จะมาตกปลาแน่นอนว่าเราจะก่อกวนเขาโอ้พระเจ้าช่วยเขาแบบเออจะต้องแบบเอะไรอีกวะเนี่ยอะไรประมาณนี้ วันนี้เอเลียสจะตกปลาได้ไหมแต่ว่าเราจะเอาอะไรเกี่ยวกับเบ็ดเขาและเขาก็จะได้มากกว่าปลาก็จะได้อะไรเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะตกโดนปลาเราก็จะปลดมันและใส่อย่างอื่นแทนตอนนี้เอเลียสน่าจะยังไม่มาแผนการของเราก็คือเราจะก่อกวนเอเลียสทั้งวันเลยจะเป็นยังไงนะเอเลียสถ้าตั้งใจมาตกปลาแล้วไม่ได้ปลาน่ะนะ ขอโทษน้องชาย เออผู้ช่วยออกออกมาตรงนี้หน่อย เอ้ยออกมาก่อน เฮ้ยกูขี้ในป่าได้ปะวะโอเคมีความเตรียมพร้อมมากๆเลยนั่นแหละคือผู้ช่วยของเราที่จะเอาอะไรมาเกี่ยวเบ็ดของเอเลียสเขาจะแอบอยู่ต้นน้ำนั่นเองโอ้นั่นไงเอเลียสมาแล้วหลบเร็ว ตกปลาให้สนุกแล้วกันนะเอเลียส เฮ้ยบรรยากาศดีอะไรขนาดนี้นะเนี่ยอันว่าตกปลาตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวปลาเขาเอาอุปกรณ์ออกมาก่อน แรกก็อาหารหมานี่แหละไม่มีเงินซื้ออาหารปลา เอเลียสจะเริ่มตกปลาแล้วทุกคน สวิงนี่มันใช้ยังไงวะ เออนี่ได้ละเฮึบเฮึบเฮึบแบบนี้ของจริงวะต่อไปก็เก้าอี้นั่นแหละนั่งชิวๆตกปลาริมตลิ่งฮะเดี๋ยวนะมันเก้าอี้หรือว่ารถเข็นเด็กวะเนี่ยสัตว์กูหยิบมาผิดแน่เลยเนี่ย ต่อไปก็เอาเบ็ดออกมาหย่อนเหยื่อลงไปอาหารหมาที่เตรียมมาก็หวานหวานล่อปลาไป ซื้อมาให้หมาหมาไม่กินเอามาให้ปลาแทนนี่แหละกู ดีนะเนี่ยตรงนี้มันข้างวัดน่าจะมีปลาวัดออกมาอยู่นั่นแหละมาทีนี้มึงถึงเวลาตกปลาสักที ไปเลย สวยสวยอยู่แล้ว ใครไปสอนเขาโยนเบ็ดอย่างนั้นเนี่ย แม่ดูว่ามันจะติดอะไรสักอย่างวะ ดูว่าชิ้นแรกจะมาแล้วอะ ไปไอสัตว์ปลาเหี้ยอะไรวะไม่ดิ้นเลยเนี่ยเอาไอสัตว์เสื้อในใครวะทำไมทำไมมันเล็กจังวะ เสื้อในใครวะเนี่ยนมเล็กจัง แล้วกูต้องทำยังไงต่อวะเฮ้ยมาตกปลากูได้เสื้อในแล้วไง งั้นถ้าไม่มีของใครก็จะปล่อยให้มันโตกว่านี้ค่อยมาเอาแล้วกันนะ เอเลียสปล่อยไปแล้วอ่ะเขาปล่อยไปแล้วเหรอ ฝากบอกเจ้าของมึงด้วยว่านมเล็ก ครับครับเออเฮ้ยติดแล้วเฮ้ยติดแล้วคราวนี้อะไรวะเฮ้ยปลาคราวนี้ปลาเว้ยเฮ้ย <laughs> ปลาจริงๆด้วยเว้ย เขาได้ปลาจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงดุจังวะ อย่าห้าวอย่าห้าว อ่ะไปกับพี่เอาไว้จะไปจะชิบหายแล้วตุดถุงกูมึงไปเอามาดิมึงเข้าไปไม่ไปไกลกูเลยสัตว์กูจะเอาไว้ที่ไหนดีวะเนี่ยไว้ในเกงในก็ไม่ได้มันกัดหำอ่ะเอาไว้ตรงกระเป๋าเสื้อแล้วกันนะ ไม่เขาเขาจะไปตรงกระเป๋าเสื้อจริงเหรอเนี่ยอะไรอ่ะ อ่ะเข้าไปแล้วก็อยู่กับเงียบเดี๋ยวแมลงจะเอาไปปนอยู่เนี่ยอ่ะอยู่นี่แล้วกันนะ ฮะเมื่อกี้ว่าอะไรนะนี่มึงปวดเยี่ยวเหรอเนี่ย งั้นถ้าปวดเยี่ยวก็ไปเยี่ยวแล้วกันไป เยี่ยวเสร็จแล้วกลับมาติดเบ็ดนะอย่าให้รู้ว่าหนีก็จะมาหรือไม่ก็กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ไป แล้วปล่อยทำไมเนี่ยเอเลียส แหวะ ไปปล่อยทำไมเอเลียสนั่นมันปลาซื้อมาจากโลตัส เฮ้ย มึงตกโดนก็อดซิลล่าปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย คราวนี้มันต้องเป็นอะไรที่หนักแน่ๆเลย เออ ตัวเหี้ยอะไรวะ อ้ามันสู้แรงพี่ไม่ได้หรอกกินอาหารหมาเข้าไปมันยังมีแรงเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรวะนี่มันปืนนี่วะ สสสวยแล้วกูกูต้องโทรแจ้งแจ้งตำรวจ เขาโทรหาใครอ่ะ
ฮัลโหล
ใช่ผมผมอ่ะตกปลาอยู่ดีคือได้ปืนน่ะผมควรทำไงดีอ่ะผมว่าจะเอาไปขายได้ปะน่าจะได้ราคาดีอยู่นะเนี่ยทำไมจะขายไม่ได้ล่ะ ฮะ คือผมตกได้ผมก็ต้องขายนะเพราะมันเป็นของผมก็อย่าคุณตำรวจคุณจะยึดไปตรวจสอบอะไร งั้นขอสองร้อยก็ได้อะขอสองร้อย เฮ้ยแม่งเอ้ยสองร้อยก็เอาวะ แล้วปืนมันกินเบ็ดกูได้ไงถ้าเอาใส่ตัวนี้มันจะเท่ปะวะ ใส่แบบนี้กูว่ากูโดนจับแน่เลยวะเอาไปไว้รถดีกว่า เอาไปไปตรวจสอบเฮ้ย ก็ยังดีที่ได้สองร้อยวะต้องเปลี่ยนมุมสักหน่อยเผื่อจะได้ตู้เย็นบ้าง เอาไอ้สัตว์ เฮ้ย